โอ้โหก็สั่นสะเทือนวงการศาสนานะฮะนั่นก็คือเรื่องของวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะมันต้องแยกสองส่วนพี่เป๊กส่วนเรื่องเอาเงินวัดก็คือยักยอกเงินวัดของอดีตพระแย้มกับคดีการพนันที่มีสาวเกณฑ์ซึ่งคนบอกว่าเธออาจจะเป็นเรียกว่าแม่ข่ายตัวใหญ่ของเว็บพนันนะฮะลาแกเล็กซี่ก็ได้วันนี้ตำรวจไซเบอร์ครับคุณผู้ชมมีการสอบปากคำอดีตพระมหาเอกพจน์ซึ่งเป็นหลานของอดีตพระแย้มแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดด้วยเนี่ยนะฮะซึ่งทางด้านของ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
พระมหาเอกพจน์ก็ยืนยันฮะบอกว่าขอปฏิเสธเลยนะว่า ผมเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันแต่ตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า
ค่ะ
อาผมอ่ะ ทิดแย้มอ่ะเล่นการพนันด้วยหรือเปล่านะฮะโดยวันนี้ครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เปิดเผยว่าก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีการไปสอบสวนอดีตพระมหาเอกพจน์นะครับในเรือนจำนะครับซึ่งจากการสอบปากคำอดีตพระเอกพจน์ก็ยังพบว่ายังให้การตามเดิมโดยยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่านะครับอดีตพระแย้มเองเนี่ยนะฮะ มีการเล่นพนันหรือไม่นะฮะแต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อในส่วนนี้โดยหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการสืบสวนในทุกมิตินะครับเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปส่วนเรื่องการตรวจสอบเส้นเงินเพราะเมื่อวานนี้ไม่ใช่DSI ขออภัยสอบสวนกลางบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยนะฮะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีการเปิดเส้นเงินว่าเส้นเงินมันไปถึงไหนถึงไหนพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าในส่วนนี้ ยังไม่มีเส้นเงินจากอดีตเจ้าอาวาสก็คืออดีตพระแย้มเนี่ยตรงไปที่เว็บพนันและก็ไม่มีเส้นเงินจากเว็บพนันที่ตรงไปที่อดีตเจ้าอาวาสมีเพียงเส้นเงินฮะจากอดีตเจ้าอาวาสตรงไปที่อดีตพระมหาเอกพจน์เท่านั้นซึ่งตอนนี้ก็กำลังเร่งให้เจ้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือเพื่อยืนยันคำให้การของผู้ต้องหานะครับโดยต้องทำให้รอบคอบเพราะว่าข้อมูลมีจำนวนมากแต่ทีนี้สาวเกณฑ์หรือว่าคุณอรัญญวรรณหลังจากมีคลิปเสียงพ่อ
ค่ะ อ่า
ยังขาดอยู่อ่ะพ่อ
เออพ่อ
นะฮะตำรวจไซเบอร์ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าการตรวจสอบเส้นเงินของสาวเกณฑ์หรืออรัญญวรรณฮะมันมีเส้นเงินโอนไปสู่เว็บพนันมากกว่าที่รับกลับมาครับอย่างไรก็ตามตำรวจไซเบอร์เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพิ่มเติมให้ครบถ้วนทุกมิติด้วยทีนี้เมื่อสักครู่ พ่อ
พ่อ
ยังขาดอยู่อ่ะ
ก็นี่ไงส่วนหลักฐานที่เขาแบบว่ามีคลิปเสียงนะคะการพูดคุยกันนะคะระหว่างทิดแย้มหรือระหว่างทิดแย้มกับอรัญญวรรณนะหรือว่าสีกาเกนเนี่ยนะคะก็ล่าสุดค่ะเรื่องนี้สามีของสีกาเกนนะ
อืม อืม อืม
เขาก็มาเปิดเผยว่าเกนเนี่ยเขาบอกนะเขาเล่าให้สามีเขาฟังเขาบอกเขายืมเงินทิดแย้มมาเนี่ย40 ล้านในขณะที่ทิดแย้มยังเป็นพระอยู่นะคะ40 ล้านเนี่ยยืมมานะมีสัญญาด้วยนะมีสัญญาว่าเป็นเงินกู้จริงๆโดยรู้เรื่องเนี่ยเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วขณะที่การถูกจับก่อนหน้านี้เกณฑ์ก็ยืนยันว่าเฮ้ยเกณฑ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคุณพี่กับเว็บพนันนะฮะบอกสามีบอกงี้บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยไม่ได้เป็นคนทำแต่เป็นคนเล่นจ้าเป็นคนเล่นนะจ๊ะเล่นอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้บริหารแต่อย่างใดส่วนเรื่องเส้นเงินหลักที่เป็นแบบว่าหลักร้อยล้านนะเกณฑ์บอกเกณฑ์ไม่ทราบทราบแค่ส่วนที่บอกว่ากู้ยืมมาจากพระ40
อืม อืม อ้าว อืม
ล้านสามีก็บอกสามีทราบมาแค่นี้เหมือนกัน
ครับส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสีกาเกนกับทิดแย้มสนิทสนมขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ
สามีของคุณเกณหรือชื่อจริงก็คือชื่อคุณบอยเนี่ยบอกไม่เคยเจอแต่ตัวเกณเคยเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเคยเรียนที่โรงเรียนวัดไร่ขิงและได้ทุนการศึกษาโดยหลังจากที่ตัวของคุณเกณเนี่ยถูกจับเนี่ยนะฮะคุณบอยสามีเนี่ยก็ได้เข้าไปเยี่ยมตัวคุณเกณนะฮะคุณเกณก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนันเธอเป็นเพียงแค่ผู้เล่นและที่สำคัญก่อนหน้านี้คนเคยบอกว่ามันมีไหมเพราะว่าวันนี้บิ๊กเต่าให้สัมภาษณ์บอกว่าสาวเกณฑ์พอคุยกับทิดแย้มยิ่งคุยต่ำยิ่งได้เงินเยอะที่คุยต่ำก็คือหมายถึงว่ายิ่งกล้องมันเลื่อนต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆอ่ะ
เอ้ย อ๋อ
แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีคลิปอาบน้ำด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
คุณบอยสามีของคุณเกณฑ์บอกว่ายืนยันเลยว่าตัวคุณเกณฑ์ไม่ได้คอสยิวหรือคอแบบล่วงเกินแต่เป็นการวิดีโอคอลพูดคุยกันจริงคุยเรื่องของการกู้ยืมเงินเพราะว่าคือหลายคนก็บอกว่าขอโทษนะพี่เป๊กกี้คุณผู้ชม
ค่ะ
เอาจริงๆคุณบอยสามีคุณเกณฑ์ มีเข่าหรือเปล่า
เออ
อันนี้พูดตรงๆนะฮะเพราะวันนี้คนสงสัยเรื่องนี้กันมากปรากฏ
อ่า
ผมยืนยันว่าผมเชื่อใจในตัวเกณฑ์อยู่เพราะที่ผ่านมา
โอ้ผู้ชายอย่างนี้มีนะ
อยู่กันแทบจะตลอด
อืม
อันนี้ก็คือมุมของสามีคุณเกณฑ์ก็ยืนยันว่าไม่มีหรอกไอ้คลิปสยิวคลิปอะไรต่างๆที่ว่านี้
อืม นี่ไหมที่เขาโบราณเขาบอกความรักทำให้คนตาโบ
หรือตาบอด
<laughs> อันเนี้ย เลยตาบอดไปแล้ว
แต่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องว่ากันเพราะว่าบิ๊กเต่าบอกว่าคลิปที่มีน่ะที่เปิดเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมฮะที่บอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วที่ไม่ไหวแล้วคือเรื่องของเงินบิ๊กเต่าบอกคลิปนี้มันเป็นแค่ช่วงท้ายของความสัมพันธ์แล้ว
ตาโบไปเลย อืม
มันมีคลิปอื่นอีกนี่ที่บิ๊กเต่าท่านบอกเนี่ยนะฮะ
อุ้ย อ้าวเดี๋ยวมันยังไม่จบแค่นี้คุณจะพาไปจังหวัดขอนแก่นคือผู้สื่อข่าวเรานี่นะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะตรวจสอบตรงนี้พุทธสถานอุทยานหลวงพ่อวัดไร่ขิงบนถนนนะคะถนนมะลิวันซึ่งอยู่ภายในพื้นที่ของกรมทางหลวงผู้สื่อข่าวเราก็ไปค่ะเพราะว่าอะไรไหมตรงเนี้ย
ครับผม
เขาถูกยกเลิกจากการเป็นสถานสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานแต่ปัจจุบันนะนี่เหลือหลวงพ่อซึ่งเป็นพระประธานเนี่ยหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยท่านก็ตั้งอยู่นะแต่ท่านก็ไม่เหงานะเพราะมีองค์พระสังฆจายอยู่ด้วย
ครับ อืม
นะคะแต่ส่วนอื่นๆไม่มีเหลือแล้วนะ
อืม
แล้วก็พบว่ายังมีคนงานเนี่ยกำลังขุดดินแล้วก็เตรียมปลูกต้นไม้บริเวณรอบนะคะเนื่องจากกรมทางหลวงเนี่ยเขามีการโครงการปรับภูมิทัศน์โดยรอบนะคะทำไว้เพื่อเอาตรงเนี้ยเป็นจุดพักรถละกันเผื่อใครขับรถผ่านไปผ่านมาสัญจรผ่านจะได้แบบว่าพักได้อะไรได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสายหลักนะคะจากข้อมูลของการสร้างองค์พระประธานหลวงพ่อวัดไร่ขิงตรงนี้ค่ะพบว่าผู้สร้างเนี่ยคือนายสัตวแพทย์ชื่อสมชายค่ะ
อืม
หรือว่าคนรู้จักกันว่าหมอช้างหมอช้างเนี่ยเขาเป็นอดีตสามีของสาวเตยสาวเตยเนี่ยเขาเคยเป็นคนสนิทของทิดแย้ม
อ่า
นี่
ครับผม
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ผู้สื่อข่าวนะก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์หมอช้างค่ะแต่หมอช้างบอกว่าอุ๊ยไม่เอาอะ
อืม
ไม่สะดวก
ครับผม
ให้สัมภาษณ์เพราะว่าอะไรไหมตนเองเนี่ยเลิกกับสาวเตยเนี่ยคนสนิทของทิดแย้มเนี่ยเลิกมา10 ปีแล้วอะแล้วก็บล็อกช่องทางทุกช่องทางเลยไม่ได้ติดต่อกันนะคะ
อืม
คือหมอช้างในช่วงที่เป็นลูกศิษย์อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยก็อยากจะสร้างพุทธสถานอุทยานหลวงพ่อวัดไร่ขิงเพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้ก็คือสร้างตรงนี้แหละพอสร้างไปสร้างมาก็พบว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นของกรมทางหลวงจึงถูกทวงคืนปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงองค์พระประธานหลวงพ่อวัดไร่ขิงกับหลวงพ่อสังฆจายเนี่ยตั้งอยู่เท่านั้นเอง
ครับ คือประเด็นที่เป๊กกี้อธิบายเนี่ยก็คือหมอช้างซึ่งเป็นอดีตสามีของสาวเตยเนี่ย
สัตวแพทย์นะเดี๋ยวคนจะคิดว่าหมอช้างดูดวงไม่ใช่นะ
ซึ่งเป็นใช่ฮะ ไม่ใช่นะฮะแล้วก่อนหน้านี้คนถึงเรียกหมอเตยหมอเตยเพราะว่าก็เรียกตามหมอช้างที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ยแหละ
หมอเตย ค่ะ
ถ้าบอกแบบนี้คือแปลว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันมาแล้วเป็น10 ปีอ่ะแล้วคนที่เป็นสามีปัจจุบันของสาวเตยหรือบอสเตยเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีชื่อเป็นเจ้าของรถเกือบทั้งหมดในวัดไร่ขิง
10 ปี ค่ะ อุ๊ย
และตอนนี้ บิ๊กเต่าก็ยังยืนยันนะฮะหมายจับล็อต2ยังมีนะฮะ
อันนี้เหรอสาวเตยเหรอ
สาวเตยฮะสาวเตยแต่คนเรียกว่าหมอเตยหรือบอสเตยเพราะบอสเตยเป็นเจ้าของค่ายเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าแล้วกันนะฮะเพราะว่าสุดท้ายฮะคุณผู้ชมวันนี้บิ๊กเต่าก็สัมภาษณ์เพราะบอกว่าตอนที่ทางด้านของอดีตพระแย้มเนี่ยพูดกับตำรวจที่สอบสวนกลางบอกว่ารู้ไหมไม่ต้องมาสอนผมผมเนี่ยจบด็อกเตอร์ผมมีใบปริญญาตั้ง9ใบ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
อันนี้ใครพูด
พระแย้มอดีตพระแย้มตอนที่
มีหน้าเราโกงเก่งอย่างปริญญาตั้ง9ใบ
ปรากฏรู้ไหมฮะตำรวจบอกว่าไงท่านไม่ต้องพูดหรอกว่าท่านเป็นด็อกเตอร์หรืออะไรต่างๆเพราะคุณผู้ชมฮะ ด็อกเตอร์หรือจะจบอะไรมาก็ตามทีถ้าเราขาดสตินะฮะ ด็อกเตอร์หรือคุณวุฒิหรือเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆก็เท่านั้นแหละฮะจริงไหมพี่เป็กกี้
มีความรู้แต่ไม่มีจริยธรรม
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ดูโมโนแม็กซ์แบบจุใจในราคาไม่ถึง 100 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac ดูได้ไม่อั้นเพียงเดือนละ 89 บาท โมโนแม็กซ์สตรีมมิ่งที่ใช่พากย์ไทย ครบทุกเรื่อง